สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้มีสะดุ้ง ทั้งวงการ อดีตครูฝึกตำรวจ เตือนรุ่นน้องอย่าปราบม็อบด้วยความรุนแรง ตามคำสั่งนาย จากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมมีการยกระดับการปราบปราม โดยใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยาง พบว่ามีอดีตรองผู้กำกับการออกมาเตือนโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจโททรงศักดิ์ ทิติธารวัฒน์ อดีตรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ได้ออกมาโพสต์เตือน การใช้กำลังในการปราบปรามผู้ชุมนุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า อยากให้รุ่นน้องและนายตำรวจชั้นประทวน อย่ากระทำความรุนแรงต่อประชาชนตามที่ได้รับคำสั่งมาด้วยชุดความคิดว่าผู้ชุมนุมคือผู้ก่อความไม่สงบในบ้านเมือง โดยระบุว่าอาจจะถูกประชาชนฟ้องร้องมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และอื่นๆที่จะตามมา อย่าลืมว่าอายุความคดีเหล่านี้หลายปี ประชาชนเอาคืนแน่ ผมเคยเป็นนายตำรวจเหมือนพวกท่าน และผ่านการฝึกการควบคุมฝูงชนตามพรบการชุมนุมในที่สาธารณะ อย่างพวกท่านมาแล้ว ในการลงปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน เราสามารถยืดหยุ่นสถานการณ์ได้ ใช้กำลังเท่าที่จำเป็น จากเบาไปหาหนักตามที่ฝึกมา การเจรจาดีที่สุดในการยุติความรุนแรง ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายใด ผมอยากเตือนน้องๆว่านายของพวกท่านโดนประชาชนเอาคืนแน่ แต่ผมไม่อยากเห็นตำรวจผู้น้อยอย่างพวกท่าน โดนคดีตามนายเฮ่ๆเหล่านี้ไปด้วย ผมเตือนแล้วนะ ในขณะที่เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เปิดเผยที่แยกดินแดงว่า อุปกรณ์ที่ตำรวจใช้ควบคุมฝูงชนม็อบเจ็ดสิงหาคือกระสุนยาง และแก๊สน้ำตา ตำรวจพยายามเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุม อยากให้เดินทางกลับบ้าน ยุติการชุมนุมและกล่าวว่าได้พูดคุยกับผู้แทนกสม.แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง เราไม่ได้มุ่งที่จะเน้นจับกุม เรามุ่งที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์เกิดความวุ่นวายในวงกว้าง และมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน พันตำรวจเอกกฤษณาย้ำว่าเป็นปกติที่จะใช้กระสุนยางหรืออุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะระงับยับยั้งไม่ให้เกิดสถานการณ์บานปลายหรือไม่ให้เกิดความวุ่นวายพร้อมขอร้องให้สื่อมวลชนที่ปฏิบัติหน้าที่อย่านำภาพหรือคลิปส่วนใดส่วนหนึ่งไปตัดเพื่อให้เกิดการบิดเบือน พันตำรวจเอกกฤษณะยังกล่าวต่ออีกว่าขณะที่ช่วงเช้าวันนี้มีการจับกุมผู้ที่จะมาร่วมชุมนุมไปแล้วแปดคนโดยอ้างว่าพบอาวุธซุกซ่อนมาในรถพยาบาลบริเวณลานจอดรถวัดมหัดนบ ไปสน.สำราญราษฎร์ส่วนผู้ชุมนุมในพื้นที่ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการจับกุมหรือไม่ทั้งนี้แนวทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายส่วนภาพตำรวจเล็งปืนกระสุนยางไปที่ประชาชนเป็นไปตามสถานการณ์มีภัยคุกคามมาอย่างไรก็ต้องใช้ในการระงับเหตุเพื่อเป็นการป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่และเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวาย อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวขอให้พันตำรวจเอกกฤษณะช่วยอธิบายเพิ่มเติมถึงการยิงกระสุนยางในกรณีที่ตำรวจอ้างว่ามีภัยมาถึงตนซึ่งพันตำรวจเอกกฤษณะตอบว่าสามารถอธิบายได้แต่ก่อนจะอธิบายได้ถามกลับไปยังสื่อมวลชนว่าสังเกตการณ์การชุมนุมมาตั้งแต่ต้นหรือไม่ก็จะทราบว่าเสียงที่ดังขึ้นมาเป็นเสียงระเบิดปิงปองซึ่งตำรวจยืนรอรับเฉยๆและระวังป้องกันแนวเท่านั้นอย่ามาถามว่าใครเริ่มก่อนอย่าไปใช้คำว่าเริ่มก่อนแล้วเอาคืนไม่ใช่แบบนั้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายพันตำรวจเอกกฤษณะกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นดูในคลิปควบคุมฝูงชนบางคนก็กวนตีนนะท้าทายเยาะเย้ยผู้ชุมนุมอีกด้วยความคิดของตำรวจที่ดีและรักในประชาธิปไตยขอฟอยุคนี้ดูกร่างท้าทายเลียนายเพื่อความอยู่รอดสมัยหน้าเตรียมลงสมัครเลยค่ะสมัครอะไรก็ได้ทำงานเพื่อประชาชน วันใดเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการของรัฐไม่ว่าตำรวจทหารหรือพลเรือนพร้อมใจกันปฏิวัติคำสั่งนายพร้อมใจยืนข้างประชาชนหมดเวลาของพวกเขาแน่ๆมันต้องมีคนแบบนี้ออกมาเตือนสติรุ่นน้องแบบนี้สิชื่นชมเลยครับ เคารพท่านเลยที่แยกแยะไม่เห็นแก่พวกพ้องท่านอยู่ข้างประชาชนและประชาชนก็จะอยู่ข้างท่านนะคะเอาแล้วงานนี้ยุ่งละสิ สหภาพรถไฟออกแถลงการด่วนจี้ถอนโบกี้รถไฟออกลั่นไม่เห็นด้วยนำมาใช้กั้นม็อบ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ออกแถลงการณ์ด่วนเรื่องไม่เห็นด้วยกับการนำตู้สินค้ารถไฟไปเป็นแนวกั้นการชุมนุม โดยมีเนื้อหาทั้งหมดดังนี้ ตามที่ได้มีการนำเสนอภาพทางสื่อออนไลน์ และสื่อทั่วไป โดยภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงการนำตู้สินค้ารถไฟ ซึ่งอาจจะเลิกใช้การแล้ว นำไปทำเป็นแนวกันชนป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อไม่ให้เข้าไป ในเขตหวงห้ามนั้นสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการดังกล่าวเนื่องจากหนึ่งหากมีผู้ไม่ประสงค์ดี ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด อาจนำวัตถุอันตรายไปใส่ไว้ในตู้ที่ปิดมิดชิด โดยเฉพาะตู้บรรทุกน้ำมัน แล้วเกิดเหตุอันตรายที่ไม่พึงประสงค์ จนอาจก่อให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น จะไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่ายโดยเฉพาะรัฐบาล สอง จะเกิดความเข้าใจผิดกับผู้ที่เคลื่อนไหวประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางและวิธีการดังกล่าว จะกล่าวหาได้ว่าผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย และคนรถไฟถูกครอบงำ สั่งการจากนักการเมือง หรืออาสาดำเนินการเอง ก็จะเกิดความขัดแย้งกับประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐบาล เพราะการรถไฟมีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนเป็นมิตร ให้บริการกับทุกคนโดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาเพศสภาพสีผิว หรือลัทธิความเชื่อใด สาม จากประวัติศาสตร์การต่อสู้ภาคประชาชนต่อความขัดแย้งทางความคิด อุดมการณ์ทางการเมือง และความไม่พอใจต่อรัฐบาลนั้น ประการสิ่งกีดขวางแค่นี้คงไม่สามารถทานกระแสและการลุกขึ้นสู้ของประชาชนได้ จึงไม่ควรก่อให้เกิดสถานการณ์น้ำพึ่งหยดเดียว สี่ ความขัดแย้ง ความเห็นต่าง การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ที่ขยายเป็นวงกว้างในเวลานี้ จากหลายเรื่อง หลายประเด็น ทั้งเรื่องอำนาจทางการเมือง การจัดการเรื่องเศรษฐกิจ จนมาถึงวิกฤตการณ์ด้านสังคมจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน แต่รัฐบาลต้องแสวงหาแนวทางโดยสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชนที่เห็นด้วย เห็นต่างอย่างเข้าใจ และเป็นมิตรจริงใจ ดังนั้นสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย จึงขอให้ยกเลิกการนำตู้สินค้ารถไฟไปเป็นแนวกั้นการชุมนุมของประชาชน และขอให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบว่าการนำตู้สินค้ารถไฟออกไปนั้นกระทำการด้วยวิธีการอย่างไร ใครเป็นคนสั่งการ สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าไม่เห็นด้วย ดังเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น และการเคลื่อนไหวของประชาชนหากเคลื่อนไหวด้วยสงบ ปราศจากอาวุธ สันติก็เป็นสิทธิที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมายในระดับสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และขอให้รัฐบาลคำนึงตระหนักถึงสิทธิเหล่านี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ก็คงมีแต่ประเทศนี้แหละที่เผด็จการทรราชใช้เครื่องมือทุกอย่างที่จะรักษาอำนาจ ตู้คอนเทนเนอร์ก็นึกว่าบ้าอำนาจที่สุดแล้วนะ ใครจะคิดว่าจะเอาโบกี้รถไฟ ซึ่งไม่เคยเห็น ไม่เคยคิดว่าในโลกนี้จะมีใครทำ คงไม่มีประเทศไหนเอาแท้งน้ำมันมาล้อมสถานที่สำคัญ เพื่อกันม็อบแบบนี้ มันอุจาดตามากๆในสายตาชาวโลก เพื่ออำนาจยอมทุกอย่างจริงๆ รอบหน้าใครจะเป็นจะตายไม่สน ขอแค่อำนาจยังมั่นคง ก็คงจะพอสินะ เผด็จการทำได้ทุกอย่างเพื่ออำนาจตัวเองและพรรคพวกของมันไม่สนว่าใครจะยอมรับกับสิ่งที่มันทำ ประชาชนเท่านั้นที่จะแก้ไขได้ต่อความยุติธรรมในสังคมครับ ใช่ อันตรายสุดๆ ถังน้ำมันใครยัดน้ำมันเข้าไป แรงอัดมหาศาลมักง่ายจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม